ก็ เด็กๆหลายคนก็มีความสามารถที่ดีนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับ ที่อาจจะหรือเป็นคุณครูที่อาจจะตอบโจทย์ของเพลงได้ไม่ ไม่ถูกต้องครับเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบเป็นทำเพลงบังคับทาง บางคนทำมาปุ๊บขึ้นมาแล้วก็เก็บทำในลักษณะเหมือนการเดี่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยว่า เป็นต้องเก็บที่หลังอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ อยากให้เด็กๆพัฒนาเรื่องการจับไม้นะครับ บางคนจับไม้แล้วไม้มาโผล่ที่ที่ก้านแขนข้ามือมือจะมือจะโก่งหน่อยอะไรเงี้ยเราต้องจับไม้ก้านไม้ต้องให้ตรงขนานอยู่ใต้มือต้องให้ตรงนะครับ การกรอต้องให้ สนิทอย่ายกไม้สูง บางคนยกไม้ไม่เท่ากันยกไม้สูงนะครับ
ครับ มีนักเรียนที่มีทักษะดีหลายๆคนนะครับที่เข้ามาประกวดในรอบนี้ แล้วก็จะแตกต่างกันตรงที่ในเรื่องของทางที่ใช้ในการบรรเลงครับ แล้วก็เรื่องของแนวในการบรรเลง ซึ่งทุกๆคนเนี่ยก็ทำมาได้ดีครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องทางก่อนนะครับ ทางเนี่ยคือเราต้องยึดโน้ตหลักนะครับ โน้ตหลักที่ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งทางทางกรรมการเนี่ยได้กำหนด โน้ตที่เป็นหลักเอาไว้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงมอญรำดาบนะครับ เป็นเพลงที่บังคับทางนะครับ มีสำเนียงมอญ ฉะนั้นถ้าเกิด บังคับทางเราตีไม่ตรงนะครับ มันก็จะไม่ไม่ตรงกับทางที่เขากำหนดนะครับ อันดับที่สองนะครับ ในเรื่องของแนวการบรรเลงนะครับ การบรรเลงนั้น ดนตรีไทยนะครับ มีแนวการบรรเลงที่ เขาเรียกว่าเร็วเหมือนหางหนูนะครับ คือจังหวะค่อนข้างกระชับ แต่ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับ แล้วค่อยๆเร็วขึ้นนะครับ จนถึงเร็วที่สุดนะครับ นี่นี่คือการการบรรเลงของแนวดนตรีไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้นวมก็จะลดลงมานิดนึง แต่ไม่ถึงกับช้านะครับ จะเขาเรียกว่าจังหวะกระชับครับ
ครับการประกวดระนาดในวันนี้นะครับก็ ว่าด้วยเรื่องของเพลงมอญลำดาบ สองชั้นนะครับ ส่วนสำคัญของเพลงที่ประกวดในวันนี้เนี่ย ถ้า ดูจากสำนวนของเพลงแล้วเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้าง บังคับทำนองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะใช้เทคนิคการ บรรเลงเก็บไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ บรรเลงยากอีกเพลงหนึ่ง ซึ่งทางผู้จัดเนี่ยก็ได้ วาง โน้ตทำนองไว้เนี่ย ในเรื่องของเทคนิคต่างๆไว้ถ้า ผู้ที่บรรเลงหรือแม้ทั้งครูบาอาจารย์ที่ได้ควบคุม นักเรียนที่มาบรรเลงเนี่ย สังเกตดีๆว่าจะมีโน้ตที่จะ โชว์ในเรื่องของการกรอในเรื่องของกรอโปรยเสียงนะครับถ้า ผู้บรรเลง ท่านใดทำได้ สนิทหรือทำได้ เรียบร้อยดีเนี่ยก็จะทำให้มีคะแนนนำนะครับ
ถ้าจะจะฝากจริงๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะฝากไว้ตลอดก็คือเรื่องของการจับไม้ จับไม้ระนาด นะครับส่วนใหญ่แล้วจับไม้ระนาดเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคง มันก็จะไปเกี่ยวเรื่องของบุคลิกภาพซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะมีความสำคัญในการที่เราจะพัฒนา ความสามารถหรือทักษะของการตีระนาดเนี่ยการบรรเลงระนาดเอกเนี่ย ถ้าเรามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วเราจับไม้ที่มั่นคง แล้วถูกแบบเราก็จะพัฒนาได้ดีก็จะฝากเรื่องนี้ไว้สำคัญที่สุดครับ
วันนี้นะครับที่เราตัดสินกันเนี่ยเราก็ตัดสินตามที่น้องๆได้ส่งเป็นแผ่นซีดีเข้ามานะครับ สำหรับ อาจจะมีอาจจะมีข้อที่เรากรรมการทุกท่านเนี่ยเราเราเราคุยกันครับว่าบางบางบางคนส่งมาเนี่ยบางทีภาพอาจจะไกลไปภาพอาจจะไกลไปแล้วก็มันก็จะมีปัญหาของระบบเสียง แต่ด้วยความที่กรรมการทุกท่านเนี่ยก็ได้ตัดสินมาหลาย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 ครั้งแล้วเราก็พอจะมองกันออกครับว่าถึงภาพจะไกลยังไงเนี่ยเราก็มองออกครับว่าบุคลิกในการจับไม้เสียงที่ออกมาอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบไหนแต่เราก็คิดว่าเราเข้าใจครับว่า ทำไมน้องๆหรือว่า ทางมูลนิธิเนี่ยต้องให้เป็นส่งเป็นซีดีมาเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ การระบาดของโควิดใช่ไหมฮะแต่ผมคิดว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยโดยส่วนตัวผมอยากจะให้น้องๆทุกคนที่ได้มาร่วมแข่งขันเนี่ย มาตีสดๆบนเวทีผมว่ามันจะมีบรรยากาศแล้วก็มันจะเป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่มัน ตื่นตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ครับ